สวัสดีครับ ผม The Najjii นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่มีการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ก่อนที่เราจะไปฉลองครบรอบ ห้า ปี Seven Knights นะครับ ซึ่งอัปเดตเนี้ยก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ผมมองว่าค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลยนะ มีการปรับปรุงระบบอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามีการรีนะครับ เอา dungeon เก่าๆที่เราเคยผ่านกันไปแล้วเนี่ยกลับมาให้ทำอีกครั้ง กิจกรรมเก่าๆที่เราเคยผ่านไปแล้วเนี่ยกลับมาให้ทำกันอีกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะของ Truth หรือว่า dungeon รายวันนะครับของ Melia แล้วก็ Gelidus ซึ่ง ถึงแม้ว่าผมจะเคยทำวิธีผ่านมิเลียกับเกลิดัสฉบับมือใหม่งบน้อยไปแล้วนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมมาทำอีกรอบนึงเพราะว่า มันผมมองว่ามันค่อนข้างจะง่ายลงนะครับ เหมือนเขาปรับตัวบอสอะให้มันกระจอกลงนะครับทำให้เราสามารถผ่านได้ง่ายขึ้นไวขึ้นเยอะนะครับ ถ้าใครจำคลิปเก่าๆได้เนี่ยจะเห็นว่าถ้าผมใช้สปีน่าไปลงเนี่ยมันจะใช้เวลาพอสมควรถูกไหมฮะแต่ว่าในวันนี้เราจะมาลงฉบับมือใหม่งบน้อยโดยใช้สปีน่าเนี่ยผ่านแบบรวดเร็วดูนะครับ เราไปดูทีมกันดีกว่านะ ทีมไม่มีอะไรมากนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยไอทีมเนี้ยมันสามารถผ่านได้ทั้ง สอง ตัวเลยดังนั้นผมจะใช้ทีมนี้ทีมเดียวนะครับ ผ่านทั้งมิเดียทั้ง Gelidus เลยครับในทุกๆวันนั้นเราจะได้ไม่ต้องมาจัดตัวละครกันใหม่นะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับสปีน่าเนี่ยมันเป็นตัวที่มี sustain ตีแรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่ม buff damage ให้ตัวเองได้นะครับ มันดูแลตัวเองได้ทำให้มันเหมาะสำหรับมือใหม่นะมันเล่นง่ายมันไม่ต้อง mid awake มันมี damage เดี่ยวที่รุนแรงพอสมควรนะครับทำให้เรา สามารถใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ แก้ขัดระหว่างรอปั้นเซอินรอปั้นเบริก้าอะไรประมาณนั้นนะ ผมไม่แน่ใจว่าเซอินกับเบริก้าเนี่ยจะเร็วกว่าสปีน่าไหมในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะลองเอามาลงด้วยสปีน่าอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตัวอื่นนะครับที่เราต้องการจริงๆอ่ะจริงๆมีแค่ S กับราเชลนะครับราเชลเอามา debuff ฝั่งตรงข้าม S เอามาเพิ่ม criti อัตรา critical เพิ่ม damage critical นิดหน่อยนะครับ ส่วนฮายองเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เข้ามาเพราะว่าสำหรับมือใหม่จริงๆที่แบบว่าไม่มั่นใจว่าจะรับ damage ของบอสไหวเนี่ยเอาฮายองมา buff เนี่ยมันจะช่วยทำให้บอสเนี่ยตีเบาลงเยอะนะครับแล้วก็ฮายองมัน heal ได้ด้วยล้างสถานะได้ด้วยนะสำหรับมือใหม่ที่ไม่มั่นใจในเลือดในพลังป้องกันของตัวเองนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับตัวนี้ใส่เป็นตัวอะไรก็ได้ผมไม่ได้ fix นะครับว่าจะต้องใส่เป็นคังุระเท่านั้นนะครับตัวคังุระเนี่ยมันมีความสามารถในการลดอัตราบล็อกฝั่งตรงข้าม ซึ่งบอสเนี่ยมันจะติดบล็อกบ่อยอะไรเงี้ยถ้าเราใส่ตัวที่มันลดอัตราบล็อกได้เนี่ยมันก็ทำให้เราจบเร็วขึ้นถูกไหมแต่ถ้าไม่มีก็แค่จบช้าลงนะครับก็จ่าย damage ได้น้อยลง ใครที่ไม่มีคังุระจะใส่มิสที่มันเอามิด awake แล้วก็ได้นะครับแต่ว่าผมมองว่าในคลิปนี้ผมอยากจะใส่ตัวที่เป็นดาวม่วงทั้งหมดนะครับเราจะได้เห็นว่าเออมีแค่ตัวดาวม่วงเนี่ยมันก็สามารถผ่านบอสพวกนี้ได้ง่ายๆนะครับ ส่วนของเนี่ยผมโฟกัสที่ของของเอ่อ ตัวสปีน่าอย่างเดียวนะครับก็คือว่าเราใส่ของพลังโจมตีเวทที่ดีที่สุดเนี่ยไปให้สปีน่าเลยนะครับเราใส่แต่ของอัตรา critical นะเพราะว่า passive ของน้องเนี่ยเขาเพิ่มอัตราจุดอ่อนให้ตัวเองเยอะอยู่แล้วแล้วถ้าเราใช้สัตว์เลี้ยงลิเชลแล้วก็ใช้ราเชลเป็นตัว debuff ให้เราเนี่ยราเชล ulti มันจะเพิ่มอัตราจุดอ่อนให้อยู่แล้วลิเชลก็เพิ่มอัตราจุดอ่อนนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องอัตราจุดอ่อนครับใส่ของอัตราคริได้เต็มที่ได้เลยจะเห็นว่ามันปั้นของได้ง่ายด้วยนะสำหรับสปีน่าก็เหมาะกับมือใหม่มากๆของป้องกันเนี่ยพอให้เลือดมันเกิน สามหมื่น ก็โอเคแล้วนะครับส่วนอัญมณีก็เอาเท่าที่หาได้นะครับช่วยเพิ่ม damage ช่วยเพิ่มพลังโจมตีเวทให้น้องให้มากที่สุดที่ทำได้นะครับไอ้ต้านทานเสียหายสะท้อนเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับอันนี้ผมติดมาจากอ่าน่าจะดันอะไรเก่าๆสักอันหนึ่งครับอันนี้ผมไม่เห็นว่าผมไม่เปลี่ยนนะคือว่าใส่มั่วๆไปเลยอันหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ ส่วนไอ้ตัวพวก เอ่อ Limit Break เนี่ยก็ใส่เพิ่ม damage critical เพิ่ม damage จุดอ่อนอะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค จะเห็นว่าผมไม่ได้จัดของน้องเพื่อบอสตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็สามารถจะผ่านได้เหมือนกันนะ ส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยก็เน้นให้มันพอมีเลือดที่จะเออเอาไป รับ damage บอสได้นิดหน่อยนะครับ เลือดสักเกิน สามหมื่น เกิน สองหมื่นห้าพัน ก็กำลังดีนะครับ อย่างตัวคางูระเนี่ยแทบไม่ได้ใส่ของอะไรเลยครับ เอาเลือดแค่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน มันก็รับรับมือบอสได้แล้วนะ ยิ่งเรามีฮายองเนี่ยบอสตีเราไม่เข้าเลยนะครับ โอเค เราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงเริ่มจากตัวของ Gelidus ก่อนนะครับ โอเคครับ เรามาอยู่ที่ dungeon Gelidus กันก่อนนะครับ เดี๋ยว dungeon Melia เนี่ยก็ค่อยต่อจากตัว Gelidus นะ โอเค เปิดเกมมานะครับ ผมให้ตัวราเชลเนี่ยเป็นตัวที่ speed การโจมตีสูงสุดในทีมนะครับ มันจะได้ออกมาตีธรรมดาแล้วก็เก็บเกจปลุกพลังไปนะครับ อันนี้ผมให้ฮายองใช้ท่าบนนะครับ เพื่อลดพลังโจมตีของ Gelidus นะครับ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ อย่างทีมผมเนี่ยจริงๆไม่ต้องใช้หรอกถ้าเลือดเกิน สามหมื่น แล้วอะแต่ว่าผมให้ดูว่าสำหรับมือใหม่ที่อาจจะรับ damage บอสไม่ไหวเนี่ยเอาฮายองมา debuff บอสเนี่ยมันจะทำให้เรารับ damage บอสได้มากขึ้นนะครับ อันนี้เพราะว่าราเชลผมติดน้ำแข็งอยู่นะครับ ผมจะไม่เสียเวลาล้างนะเพราะเลือดผมไม่ได้ลดอะไรมากนะครับผมก็เอาตัวของเอ่อสปีน่าเนี่ยจ่าย damage ไปก่อนนะครับ เพื่อเก็บเกจปลุกพลังที่จริงอ่ะเราจะต้องปานกก่อนมันถึงจะตีเข้าไปตีเข้าเยอะๆได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ราเชลเราติดน้ำแข็งอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับรอราเชลหายน้ำแข็งเราค่อยปานกก็ได้นะเพราะสถานะแช่แข็งอ่ะถ้ามันโดนโจมตีซ้ำอ่ะมันก็หลุดแล้วนะครับมันไม่ได้เป็นสถานะที่แบบน่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็จะเห็นว่าพอฮายองอ่ะ debuff บอสไปแล้วอ่ะเกลิดัสตีเบามากนะครับตีแบบหลักร้อยหลักพันนั่นเองดังนั้นยังไงเราก็ไม่ตายนะครับเพราะว่าเลือดของฝั่งเราอ่ะมันสองสามหมื่นกันใช่ไหมเนี่ย ulti Gelidus นะเนี่ยฮิตละ สองพัน เองนะไม่ได้แรงอะไรมากนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องกลัว damage ของมันแล้วนะครับขอแค่เรารอดจากการโจมตีเซตแรกของ Gelidus ได้เนี่ยยังไงก็ฆ่ามันได้แน่นอนนะครับ โอเคเรา debuff บอสไปด้วยราเชลเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ พลังโจมเอ่อบอสเนี่ยก็จะโดนลบพลังป้องกันไปเยอะเห็นไหมฟาดทีเนี่ยเกือบล้านนะครับคือ สี่ห้า แสนนะถ้า ulti ของสปีน่าเนี่ยมันช่วยเพิ่ม damage เวทให้ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วดังนั้นเราไม่ต้องใส่ตัวที่มี passive เพิ่ม damage เวทเนี่ยเข้ามาในทีมก็ได้ก็จะช่วยประหยัดช่องตัวละครไปได้เป็นข้อดีของสปีน่านะครับแล้วมันก็จะวนใช้ท่าได้เรื่อยๆนะเพราะว่า ulti มันใช้กี่ครั้งก็ได้นะครับแล้วก็ท่าบนของน้องเห็นไหมมันดูดเลือดดังนั้น Gelidus เนี่ยมันตีมาแค่หลักพันหลักหมื่นนิดๆอย่างเงี้ยมันมันฆ่าสปีน่าไม่ได้เพราะว่าสปีน่าเนี่ยมันก็จะท่าบนเนี่ยดูดเลือดคืนมาเรื่อยๆนะครับแล้วท่าล่างของน้องเนี่ยเนี่ยท่าปล่อยลำแสงเนี่ยมันก็จะช่วย reset ท่าบนอีกทีหนึ่งทำให้มันใช้จ่าย skill ได้เรื่อยๆแล้วก็เห็นไหมพอเราเพิ่ม damage ด้วยท่า ulti ของสปีน่าแล้วเนี่ยสปีน่ามันก็จะตีเข้าไปหลักเกิน ห้าแสน แล้วนะครับคือตีทีละ ห้าแสน ถึงล้านเนี่ยก็แป๊บเดียวบอสก็ตายแล้วนะครับจะเห็นว่าเลือดของบอสเนี่ยมันไม่ได้เยอะอะไรมากเนี่ยแป๊บเดียวก็จะจบแล้วนะยังไม่ทันถึงสามนาทีเลยนะครับถ้าผมไม่ได้เสียเวลาเอาฮายอง buff ตอนต้นเกมเนี่ยอาจจะจบไปแล้วก็ได้นะครับก็ไม่ถึงสองนาทีแต่เนี้ยผมให้ดูสำหรับมือใหม่ว่าถ้าเอาฮายอง buff ยังไงบอสก็ตีไม่เข้าแน่นอนนะครับอันนี้น่าจะจบแล้วล่ะเพราะว่า Gelidus ไม่มีเลือดเหลือหนึ่งนะครับ โอเคแปดแสนเรียบร้อยนะครับจบบอสมีเลือดประมาณแบบ สี่ห้า ล้านมั้งก็ใช้เวลาไม่มากนะครับเห็นว่าสองนาทีกว่าก็จบแล้วนะครับสำหรับสปีน่าดังนั้นใครไม่มีเซอินไม่มีเบริก้า เอ่อ cooldown ของเซอินมันเยอะอยู่ยังไม่มีของลด cooldown อะไรเงี้ยผมว่าใช้สปีน่าเนี่ยมันก็จบเร็วเหมือนกันนะไม่ได้ไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับบอสตัวนี้มันง่ายลงเยอะถ้าเทียบกับบอสธาตุสมดุลที่เคยออกมาในช่วงแรกๆที่เดฟคังระเขาปล่อยออกมานะครับโอเคจบไปสำหรับบอสเกลิดัสนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปที่มิเดียกันบ้างนะครับของมิเดียเนี่ยมันจะมีความน่ารำคาญอยู่อย่างหนึ่งคือมิเดียเนี่ยมันตีธรรมดาแล้วมีโอกาสติดสถานะตาบอดได้นะครับดังนั้นวิธีแก้ง่ายๆนะครับเราก็เปลี่ยนประดับของสปีนาที่เป็น damage หลักเราเนี่ยให้มันเป็นประดับต้านทานสถานะตาบอดนะครับจบนะครับเราไม่ต้องไปแก้ limit break ให้เปลืองโทปาสนะอันนี้เสียหมื่นเดียวแล้วก็ใช้ของต้านทานตาบอดซึ่งมันหาง่ายนะครับประดับธรรมดาเฉยๆนะใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็ทนๆไปเพราะว่ามันก็มีโอกาสตีโดนอยู่ไม่ใช่ว่าจะตีว่าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเวลาที่เราติดตาบอดนะ step การเล่นเนี่ยก็จะเหมือนกับเวลาที่เราสู้กับเกลิดัสเลยนะครับก็คือเปิดเกมมาด้วยเอาลาเชลเนี่ยออกไปตีปกติสองทีนะครับมันก็จะเก็บเกจปลุกพลังใช่ป่ะแล้วจากนั้นเนี่ยก็เอาไฮยองนะครับ debuff บอสใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับใครที่มั่นใจว่าตัวเองถึกพอแล้วก็ไม่ต้องใช้นะครับสำหรับมือใหม่ก็ใช้ไปก่อนนะครับมันจะได้แบบเอ่อไม่โดนบอสโจมตีแรงมากนะครับเห็นไหมพอเรา debuff ด้วยไฮยองปุ๊บบอสตีเข้าทีละพันกว่า สองพัน อย่างเงี้ยมันมันเบาเบานะครับอย่างนั้นยังไงเราก็ไม่ตายถ้าเราไม่ตายก็จ่าย damage ได้เรื่อยๆยังไงก็ชนะแน่นอนอยู่ที่ว่าจะเสียเวลาเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับโอเคตาม step ก็เอาลาเชลนะครับปล่อยท่าฟินิกไปเพื่อลดพลังป้องกันลดพลังเอ่อทำให้บอสโดนโจมตีแรงขึ้นนะครับอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็จะทำให้ตัวของ damage หลักเราเนี่ยโจมตีได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคบอสเนี่ยท่านี้แรงที่สุดละไอ้ท่ากระจกมังกรคริสตัลอ่ะเห็นว่าแทบไม่เข้าเลยเห็นไหมแล้วถึงแม้ว่าสปีน่าจะเลือดลดลงไปบ้างนะครับใกล้จะครึ่งหลอดแล้วเนี่ยเราใช้ท่าบนปุ๊บปาบนะครับหกแสนกว่าดูดเลือดมาเต็มนะครับดังนั้นยังไงตัว damage หลักอย่างสปีน่าของเราเนี่ยก็ไม่ตายนะครับที่เหลือก็จ่าย damage ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวของบอสเนี่ยมันจะมีสองชีวิตก็จริงนะครับแต่ว่าเราเราสามารถวน ulti วนท่าอะไรต่างๆได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับอ่าพอเราใช้ ulti ปุ๊บอ่าเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นการ buff พลังโจมตีเวทให้เราอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การโจมตีหลังจากนี้ของตัวของสปีน่าเนี่ยก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับก็จะทำให้จบเร็วขึ้นไปอีกจะเห็นว่าจ่ายไปสองท่าเนี่ยบอสครึ่งหลอดแล้วนะครับ เห็นไหมเมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมลงมิเลียด้วยสปีน่าคลิปเก่าอ่ะมันตีไม่ได้แรงขนาดนี้นะครับคือหมายถึงว่าบอสมันไม่ได้เลือดน้อยขนาดนี้แต่ว่าตอนนี้เหมือน dev คงราเขาปรับบอสมานะครับให้มันบางลงดังนั้นแม้ว่าคุณจะมีแค่สปีน่าไม่ไม่ได้ปั้นเซอินไม่ได้ปั้นเวริก้าเนี่ยก็จบบอสตัวนี้ได้เร็วมากนะครับเห็นไหมตีไม่กี่ทีเนี่ยหนึ่งนาทีครึ่งเลยชีวิตแรกของบอสเนี่ยไปแล้วนะครับอ๋ออย่าลืมนะครับถ้าบอสเกิดใหม่ debuff ของราเชลมันจะหายไปนะครับมันจะถูกล้างไปดังนั้นเราก็ต้องเอาราเชลอะ debuff โยนฟินิกซ์ใส่บอสอีกรอบนึงนะครับมันถึงจะตีเข้าได้อีกรอบนึงนะดังนั้นอย่าลืมนะครับอย่าลืมไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตีไม่เข้าในชีวิตที่สองนะครับโอเคพอเรา debuff ด้วยราเชลเสร็จปุ๊บก็เหมือนเดิมครับวน loop เดิมมี ulti ก็ใช้ ulti นะครับมีท่าบนก็ใช้ท่าบนถ้าท่าหมดก็ใช้ท่าล่างเพื่อ reset ท่าบนวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับสปีน่ามันจะจบเร็วตรงนี้ตรงที่ว่ามันไม่มีปัญหาเรื่อง cooldown เหมือนพวกเซอินบริก้านะครับที่มันต้องรอ cooldown เยอะถูกไหมถ้าเราไม่มีของลด cooldown อ่ะแต่ถ้าใช้สปีน่าเนี่ยมันจ่าย damage ได้เรื่อยๆนะครับแป๊บเดียวบอสก็ตายแล้วนะนี่ประมาณสองนาทีนิดๆนะถ้าไม่ได้ buff ฮายองก็จบภายในสองนาทีด้วยซ้ำเห็นว่าสปีน่าเนี่ย เร็วพอๆกับเซอินกับบริก้าด้วยซ้ำนะในความคิดของผมนะ โอเคจบกันไปนะครับอ่าดูซิว่าจะได้ตัวของมิเดียไหมไม่ได้นะครับได้แค่ผลึกแต่มันจะเพิ่มโอกาส drop ให้เราทุกวันทุกวันจนกว่าเราจะได้นะครับ อ่ะหลังจากที่เราดูเวอร์ชันของสปีนาไปแล้วใครที่มีบริก้านะครับมันก็จะจบเร็วกว่าแน่นอนนะครับแต่อาจจะไม่ได้ห่างกันมากนะไม่ต้องไปซีเรียสขนาดที่ว่าต้องรีบปั้นบริก้ามาเพื่อดันสองดันนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับเอาลาเชลเนี่ยลดพลังป้องกันทำให้บอสโดนโจมตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็ จ่ายท่าบริก้าไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะใช้ ulti ได้ถ้าบริก้าได้ใช้ ulti เนี่ยโยนอุกกาบาตไปลูกเดียวเนี่ยบอสก็ตายแล้วนะครับสำหรับ Gelidus นะก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็จบเร็วแค่ไหนก็อยู่ที่ว่าบริก้าของเราเนี่ย ulti มาเร็วแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับผมใส่พายมาเพื่อกันสถานะแช่แข็งนะครับซีกเนี่ยมันสามารถ reset ulti ให้ทุกคนในทีมได้ทำให้บริก้าเนี่ยสามารถปล่อยอุกกาบาตได้สูงสุดสองลูกแต่ว่าจริงๆไม่ต้องใส่มันก็ได้สำหรับ Gelidus เพราะมันโดนลูกเดียวมันก็ตายแล้วนะครับจะใส่เป็นตัว buff damage มาก็ได้นะแต่นี่ผมมั่วๆมาเฉยๆนะครับเพราะจริงๆบริก้าเนี่ยเห็นไหมตูมเดียวตายนะครับนาทีกว่าสองนาทีก็จบแล้วนะ โอเคอันนี้ก็เป็นส่วนของมิเลียนะครับมิเลียก็เหมือนกันนะครับมิเลียเนี่ยเราก็ใช้ step เอา ตัวลาเชลเนี่ยโจมตีด้วยฟินิกซ์ใช่ไหมทำให้มันโดนโจมตีแรงขึ้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยเอาบริก้าเนี่ยทุ่มอุกกาบาตใส่นะครับมิเลียมันมีสองชีวิตดังนั้นถ้าเรามีซีกเนี่ยสำหรับบริก้าใครที่ไม่ได้มั่นใจเรื่องท่าหนึ่งมันจะแรงมากเพราะว่าของยังไม่แน่นใช่ป่ะแล้วก็เอาซีกมาแล้วก็ถ้าถ้าบริก้าใช้ ulti เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยเอาซีกเนี่ยใช้ ท่า ulti ของซีกนะครับจะทำให้บริก้าเนี่ยใช้อุกกาบาตอีกลูกหนึ่งเพื่อเอาลูกที่สองเนี่ยทุ่มใส่ตัวของมิเลียในชีวิตที่สองแค่นั้นเองนะครับอ่าโอเค ตามคอนเซปต์นะครับโจมตีด้วยอุกกาบาตไปมิเลียจะตายแน่นอนนะครับอุกกาบาตลูกเดียวเนี่ยบอส มิเลียหรือ Gelidus ก็ตายเหมือนกันนะครับแต่จะเห็นว่ามันจะฟื้นอีกชีวิตนึงใช่ไหมเราก็เอาซีกเนี่ยใช้ ulti แบบนี้มันก็จะสามารถทำให้บริก้าเนี่ยเก็บเกจปลุกพลังได้อีกรอบนึงนะครับก็เอาบริก้าเก็บเกจปลุกพลังไปเรื่อยๆนะครับใครที่บริก้าของแน่นๆเนี่ยมิเลียแค่ครึ่งหลอดเนี่ยผมมองว่าใช้แค่ท่าหนึ่งเนี่ยมันก็ตายเหมือนกันนะครับแต่ว่าใครที่ของไม่ได้แน่นมากนะครับต้องใช้อุกกาบาตลูกที่สองเนี่ยก็ใส่ซีกเข้ามาแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับจะเห็นว่าอ่าผมพร้อมใช้ ulti แล้วนะครับแต่ว่าติดตาบอดอยู่ถ้าใครมีตัวละครที่ล้างได้ก็ล้างไปก็ได้นะครับเพื่อความชัวร์ว่าอุกกาบาตจะลงหัวมิเลียอย่างแน่นอนนะครับก็รอจังหวะที่บริก้าไม่ติดตาบอดแล้วนะครับเราค่อยปาอุกกาบาตก็ได้แต่อันนี้ผมซวยครับโดนโดนตาบอดซ้ำก็วัดดวงไปเลยนะครับเห็นไหมพอเราอุกกาบาตซ้ำรอบสองเนี่ยยังไงก็ตายนะครับก็จบภายในสองนาทีเหมือนกันซึ่งเวลาก็ไม่ได้ห่างจากสปีน่ามากเลยนะครับเห็นไหมดังนั้นใช้อะไรก็ได้นะ นี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของการรีวิวนะครับ Dungeon กิจกรรมรายวัน Gelidus แล้วก็มิเลียฉบับมือใหม่งบน้อยจบในคลิปเดียวนะครับแล้วก็ใช้ทีมทีมเดียวเท่านั้นนะก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถผ่านกันได้นะครับผมคิดว่ามันง่ายลงเยอะนะครับใครที่เป็นมือใหม่อะทำ damage ได้ไม่เท่าผมก็ จะจบช้าลงเท่านั้นเองเพราะว่าถ้าคุณมีฮายองเนี่ยเขาไม่มีทางที่จะฆ่าคุณได้เลยนะครับสำหรับบอสเห็นมันตีเบามากๆนะคิดว่าทุกคนก็น่าจะได้ Gelidus มิเลียกันมาครอบครองอย่างแน่นอนในกิจกรรมนี้นะครับมันจะเพิ่มอัตรา drop ขึ้นไปเรื่อยๆนะยิ่งเราตีไม่ผ่านตีแล้วได้แต่ผลึกอะไรเงี้ยมันก็จะเพิ่มอัตรา drop ให้เราทุกวันทุกวันนะครับผมเชื่อว่าเขาคงตั้งใจมาให้ทุกคนได้แหละแต่จะได้วันไหนแค่นั้นเองนะครับก็จะมี Gelidus มิเลียมาใช้กันแล้วนะครับมิเลียก็ลง พี วี พี ใช่ไหม Gelidus ก็เอาไปลงบันไดสู่สวรรค์ ผ่านให้มันง่ายๆถูกไหมครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับใครติดปัญหาตรงไหนไม่ผ่านหรืออะไรยังไงมีคำถามก็คอมเมนต์บอกมากันได้นะครับผมจะพยายามตอบให้ครบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอ สวัสดีครับ